เฌอแบบพาเนี่ย
สวัสดีครับ อยู่กับเราช่อง SHERBET FUNNY ครับ วันนี้แม่อูทำอะไรครับเนี่ย
มาซื้อเคฟ
โอ้โหเครปเต็มเลยอะ
เพื่อนๆค่ะ
อ๋อซื้อเครปไปฝากเพื่อนๆนะแก๊งออมเล็ตคิดขับนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิแก๊ง SHERBET FUNNY น้องเฌอเบ็ทกินเครปไหมคะ น้องเฌอเบ็ทไม่ชอบกินเครปนะ ตอนนี้แม่อูก็แวะมาซื้อชานมอีกอย่างนะครับ ให้แม่เหมยนะครับ
เอามังกรพ่นไฟนมสดหวานน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเราดูดิมีกี่อันเนี่ย โอ้โห
แล้วก็มังกรพ่นไฟชานมหวานปกติหนึ่ง
โอ้เรียบเลยแล้วน้องเฌอเบ็ทกินอะไรอยู่คะน้องเฌอเบ็ท กินน้ำส้มเหรออร่อยไหมอ่ะอร่อยนะชานมไหมน้องเฌอเบ็ท น้องเฌอเบ็ทกินชานมยักษ์ไหมเนี่ยมีไหม ดูดเลยไหมดูดเลยไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องเฌอเบ็ทจะดูด อ๋อโอ้โอ้โอ้ เอออร่อยเลยนะอร่อยเลยนะ มีไข่มุกด้วยอ๋อมีไข่มุกด้วยเหรอ ที่เราก็มาอยู่มาที่ตลาดแถวบ้านนะครับเพื่อมาซื้อ ชานมไข่มุกแล้วก็เครปนะแม่อุซื้อเครปเป็นสิบอันเลยเนี่ยโหเยอะมากเลยนะครับ
แม่อุ๊กับพ่อเอ็มกินไปแล้วนะ
แม่อุกับพ่อเอ็มกินแล้วรอไม่ไหวนะมันเยอะทำใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะครับเพราะว่ามันหลายแผ่นมากเลยนะ
ใช่
แต่ตอนนี้เราซื้อชานมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไป ให้เด็กๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่รออยู่ที่หมู่บ้านกันนะครับอ่าเชเบต เดี๋ยวไปเจอกันที่หมู่บ้านนะคะ แม่โอมาแล้วครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการแจกจ่ายนะครับนี่โหนี่
น้ำ
นี่ออมเล็ตก็รออยู่นะครับนี่ตอนนี้กำลังแบ่งกันด้วยดูดิ นี่แล้วก็ อา โอ นะครับก็มาเฝ้า ออมเล็ตให้นะครับผม ให้ อา โอ หน่อยแล้วออมเล็ตให้ อา โอ หน่อยแล้ว
อ้าวเอ็มไม่ได้ซื้อให้ออมเล็ตเหรอ
เอ้าสั่งไปแล้วนี่ นูเทลล่าล้วนๆไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่มีของออมเล็ตเหรอ อันนั้นอะไรนูเทลล่าอะไร นูเทลล่าใช่หมดเลย อ่าออมเล็ตขอดูของออมเล็ตหน่อยได้ไหมคะ ช็อกโกแลตนูเทลล่าเหรอออมเล็ตกินกับน้องด้วยนะน้องน้องเขาอุตส่าห์ตั้งใจมาแบ่งออมเล็ตน้องก็ไม่ชอบกินเคฟเห็นไหม
ไปดูกันตรงนี้
นี่ออมเล็ตกินของน้องด้วย
อร่อยอ่ะไหนไหน อร่อยไหมคะเฟอร์บี้ อร่อยออมเล็ตอร่อยไหมคะ ต่างๆอร่อยไหมลูก อ่านี่พ่อรักก็กินนะ อ๋อรีบกินนะลูกๆจะเข้าบ้านแล้วนะ เข้าบ้านแล้วนะ อ่าเดี๋ยวดูเวลาด้วยค่ะต้นน้ำอร่อยไหมครับ ต้นน้ำถ้ากินไม่หมดโดนตีนะ
ดูตัวเลขตัวนี้ให้หน่อยเท่าไหร่
<laughs> เฮ้ เฮ้
เหนื่อยมากไปรอมาประมาณเกือบชั่วโมง
อาโอรอ นานมาก กับเคฟสามสิบบาท เป็นแม่อูกลับบ้านไปแล้วนะ
โอ้น้ำอยู่นี่นะโอ้
โอ้โหดูทีอ่ะเอ๊ะดูทีอ่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ กินให้อร่อยนะ ใครกินไม่หมดโดนตีนะ โอเคปะ โอเคไหมคะ
แต่รอตั้งนาน
เออ bye bye ไม่มีใคร bye bye มีใครสนใจเลย ค่ะ